มาถึงจันทบุรีต้องแวะพัก P2P Resort รีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติใจกลางเมืองจันทบุรีในรูปแบบเก๋งจีน เปิดบริการห้องพักรายวัน พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกทีวีแอร์ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่น มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ให้คุณลูกค้าเลือกตามความต้องการ รับจัดงานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่ง และงานสังสรรค์ต่างๆ P2P Resort ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ 1.3 กิโลเมตร ห้องพักราคาเริ่มต้นเพียง 700 บาทต่อคืน คิดจะพัก คิดถึง P2P Resort สนใจสำรองห้องพักโทรศัพท์ 091 003 3021 065 575 6562 บริหารงานโดยคุณจิต P2P Resort ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ชาวบ้านจันเขลมจังหวัดจันทบุรีพบเข้าของโบราณค่าสมัยพระเจ้าตากสินฝังดินในแปลงยางพารา ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 มกราคม 2562 นะครับ ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ ทุกเรื่องที่คุณต้องฟัง ข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบ1วันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้เหมือนเดิมกับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่ รับหน้าที่นำข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีมาเล่า ให้กับท่านผู้ชมรับชมกันแบบนี้ทุกๆวันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับเราเริ่มต้นข่าวแรกของเราวันนี้กันดีกว่านะครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2562 วันนี้นะครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดและภาคเอกชนจังหวัดจันทบุรีร่วมกันนำของขวัญของรางวัลอาหารเครื่องดื่มขนมมามอบให้กับเด็กที่มาร่วมงาน ขณะที่อควาเรียมของศูนย์พัฒนาการศึกษาอ่าวคุ้งกระเบนได้รับความสนใจจากเด็กและผู้ปกครองเข้าร่วมชมกันอย่างคึกคักเป็นจำนวนมากด้านร้านค้านะครับท่านผู้ชมครับที่ปกติได้มีการมาจำหน่ายนะครับก็ได้มีการมาจำหน่ายซึ่งบางร้านในแจกฟรีเพราะว่าในโอกาสวันเด็กนะครับนอกจากนี้ยังมีเยาวชนจิตอาสาที่มีความชื่นชอบส่วนตัวในเรื่องงูนำงูของตนเองและผู้ปกครองที่เลี้ยงไว้มาโชว์และให้ความรู้ว่างูประเภทไหนมีพิษหรือไม่มีพิษด้วยครับ เรามาที่ข่าวของจังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ชมครับได้มีการจัดการประชุมคณะอนุกรรมการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดจันทบุรีและคณะอนุกรรมการควบคุมการขอทานจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 ห้องประชุม 2 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนะครับนายบุญช่วยน้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดจันทบุรีและคณะอนุกรรมการควบคุมการขอทานจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 เพื่อให้การดำเนินการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในจังหวัดจันทบุรีมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายโดยอาศัยอำนาจในมาตราที่ 11 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง 2557 โดยมีอำนาจในการกำหนดนโยบายมาตรการแนวทางปฏิบัติรวมทั้งแผนการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดส่งเสริมให้หน่วยงานรัฐองค์กรสาธารณประโยชน์องค์กรสวัสดิการชุมชนองค์กรภาคเอกชนอื่นๆอาสาสมัครในจังหวัดจันทบุรีมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งรับเรื่องร้องเรียนติดตามตรวจสอบและประเมินผลการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในจังหวัดซึ่งก็จะมีการรายงานนะครับในเรื่องของสถานการณ์และผลการดำเนินงานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งในจังหวัดจันทบุรีต่อคณะกรรมการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งอย่างน้อยปีละ1ครั้งมีการให้คณะอนุกรรมการอาศัยอำนาจในการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อดำเนินงานตามภารกิจที่คณะอนุกรรมการมอบหมายและปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่คณะกรรมการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งได้มอบหมายครับ ท่านผู้ชมครับเรามาที่ข่าวของการศึกษาดูงานนะครับแต่ข่าวนี้เป็นการศึกษาดูงานจากนักศึกษาในหลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานข้าราชการระดับต้นรุ่นที่ 2 เข้าศึกษาดูงานณจังหวัดจันทบุรีครับ ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีครับนายพงศพัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานให้การต้อนรับและบรรยายสรุปเกี่ยวกับจังหวัดจันทบุรีให้กับคณะนักศึกษาหลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพภายใต้การทำงานสำหรับข้าราชการระดับต้นรุ่นที่ 2 ที่เข้ามาศึกษาดูงานณจังหวัดจันทบุรีภายใต้การนำของนายบุญธรรมถาวรทัศนกิจผู้อำนวยการวิทยาลัยมหาดไทยสถาบันดำรงราชานุภาพที่มีการนำคณะศึกษาหลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานสำหรับข้าราชการระดับต้นรุ่นที่ 2 120 คนมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 มกราคม 2562 ซึ่งการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะครับเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการประเภททั่วไปเพิ่มขีดความสามารถในการวิเคราะห์ให้กับเหตุการณ์ครอบคลุมในทุกด้านทั้งด้านความมั่นคงสังคมเศรษฐกิจการเมืองการปกครองสิ่งแวดล้อมตลอดจนเทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่เพื่อให้รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงพร้อมเป็นนกลไกสนับสนุนในการบริหารงานและขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ให้บรรลุตามเป้าหมายและเกิดผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจของกระทรวงโดยกลุ่มเป้าหมายได้แก่ข้าราชการประเภททั่วไปในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยทั้งในด้านยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติงานการจัดสรรทรัพยากรและการบริหารราชการทั่วไป ซึ่งกระทรวงมหาดไทยมีภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่เดียวดีกว่าช่วงหน้ากลับมานะครับเหมือนเดิมนะครับยังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจรอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
การฉายแสงหรือรังสีรักษาเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งที่ทำให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้น 5 เท่าในมะเร็งบางชนิด แต่ผู้ป่วยภาคตะวันออกครึ่งหนึ่งต้องรอคอยการฉายแสงมากกว่า 6 สัปดาห์เพราะสามารถฉายแสงได้เพียงแห่งเดียวคือจังหวัดชลบุรีทำให้มะเร็งโตและแพร่กระจายจนไม่สามารถรักษาหายขาด ดังนั้นต้องมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี ขณะนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วแต่ยังขาดเงินอีก 84 ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องฉายแสงเครื่องแรก จึงขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการผ้าป่ามหากุศลในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชจำนวน 84,000 กองกองละ 999 บาทเพื่อทำให้เกิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี มะเร็งรักษาให้หายได้ถ้าได้รับโอกาสในการรักษา พวกเรามาร่วมมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่เบรกที่ 2 ของข่าว My News นะครับช่วงนี้นะครับมาที่ข่าวของจังหวัดจันทบุรีครับได้มีการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 ครับ ห้องประชุม 3 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีครับนายวิวัฒน์มหาผลสิริกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 โดยที่ประชุมนะครับได้แจ้งเรื่องพระราชบัญญัติสถิติ 2550 กำหนดให้สำนักงานสถิติแห่งชาติมีหน้าที่จัดทำแผนแม่บทเกี่ยวกับการดำเนินงานของสถิติของรัฐโดยมีเป้าหมายหลักให้ประเทศมีข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นต่อการวางแผนและประเมินผลการพัฒนาประเทศรวมทั้งสนับสนุนให้หน่วยงานรัฐมีสมรรถนะในการจัดทำข้อมูลสถิติที่มีมาตรฐานและมีคุณภาพรวมทั้งการใช้ประโยชน์ร่วมกันของทุกภาคส่วนซึ่งปัจจุบันนะครับได้มีการจัดจำหน่ายแผนแม่บท 2 ฉบับเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือฉบับที่1นะครับระยะเวลา 5 ปี 2554 ถึง 2558 และฉบับที่ 2 ระยะเวลา 6 ปี 2559 ถึง 2564 เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดจันทบุรีซึ่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 เป็นแผน 20 ปีนะครับ ซึ่งสำนักงานสถิติจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับได้มีการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาให้สอดคล้องกับแผนแม่บททั้ง2ฉบับโดยมีข้อมูลหลักๆประกอบด้วยชุดข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพชุดข้อมูลกลาง4เรื่องและชุดข้อมูลพื้นฐานทั้งหมด3ด้านครับ ท่านผู้ชมครับชาวบ้านตำบลจันเขลมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับพบข้าวของโบราณนะครับคาดการเอาไว้ว่าเป็นข้าวของโบราณสมัยพระเจ้าตากสินครับ นายสมพงษ์หรือว่าหมอพงษ์พันธเสมานะครับอายุ 72 ปีปราชญ์ชาวบ้านหรือหมอโบราณนะฮะนายสุเนศเฉียงเหนือ นายกเทศมนตรีตำบลจันเขลม นายวรศักดิ์แก้วประเสริฐปลัดอำเภอเขาคิชกูฏพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลจันเขมร่วมกันตรวจสอบข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณที่ชาวบ้านนะครับก็ได้ไปขุดพบเจอโดยบังเอิญบริเวณร่องนะครับรอยต่อเขตแปลงทุเรียนของนายสนอพันธเสมาอายุ 65 ปีกับแปลงยางพาราของนายโบไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณ 45 ปีในพื้นที่ใกล้กับหมู่ที่ 5 ตำบลจันเขลมจึงได้นิมนต์พระสงฆ์วัดจันเขลมเดินทางไปยังร่องแดนที่พบสิ่งของโบราณครับซึ่งจุดที่พบนะครับเป็นส่วนกั้นกลางระหว่างแปลงทุเรียนกับแปลงยางพารามีความลึกประมาณ 1 เมตรและกว้าง 1 เมตรซึ่งบริเวณด้านในพบว่าเป็นหม้อดินเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เซนติเมตรฝังอยู่ในดินประมาณ 50 เซนติเมตรซึ่งโผล่ให้เห็นเพียงบางส่วนสภาพมีรอยแตกร้าวชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เทศบาลช่วยกันขุดขึ้นมาเพื่อออกมาตรวจสอบโดยให้นายสมพงษ์หรือว่าหมอพงษ์พันธเสมาทำพิธีจุดธูปเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอขมาตามความเชื่อ ต่อมาไม่นานจึงสามารถนำหม้อดินที่อยู่ในสภาพแตกเป็นชิ้นๆเนื่องจากผุกร่อนประกอบกับด้านในมีหม้อดินมีดินเข้าไปอัดอยู่จำนวนมาก ตรวจสอบนะครับก็พบว่าเป็นหม้อดินมีชามขนาด 20 เซนติเมตรคล้ายทำจากกระเบื้อง2ใบเครื่องประดับที่ทำมาจากสำริดไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือแหวนหลากหลายขนาดจำนวนหนึ่งรวมไปถึงเศษกระเบื้องที่ใช้นะครับเข้าของเครื่องใช้ที่ระบุไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ทำมาจากเหล็กจนขึ้นสนิมขณะที่บริเวณใกล้กันพบมีดเหล็กโบราณแบบมีด้ามความยาวประมาณ 20 เซนติเมตรและหัวขวานจามโบราณขนาดเล็กสภาพขึ้นสนิมซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือในการใช้ขุดเรือโบราณจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับได้มีการนำข้าวของทั้งหมดมาเก็บไว้ที่วัดจันเขลมต่อไปส่วนการพบข้าวของโบราณในครั้งนี้นะครับเนื่องจากเจ้าของสวนทุเรียนและเจ้าของแปลงยางพาราร่วมกันทำร่องแดนขึ้นมาใช้รถแบ็คโฮทำการขุดร่องเมื่อ1ปีก่อนแต่ขณะนั้นไม่พบข้าวของโบราณจนกระทั่งเมื่อช่วงเช้านะครับนายสนอกับนายโบซึ่งเป็นเจ้าของสวนร่วมกันนะครับก็ได้ช่วยกันนะครับกำลังจะขุดขึ้นมาแล้วก็คุยเรื่องของการค้นพบของโบราณนี่แหละนะครับซึ่งเป็นขณะเดียวกันนะครับกับที่มือเนี่ยไปโดนเอาเศษหม้อดินจึงพากันขุดดูแล้วก็พบจึงแจ้งให้นายสมพงษ์หรือว่าหมอพงษ์กับนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประสานไปยังเทศบาลตำบลจันเขลมให้เข้ามาตรวจสอบครับ ก็เป็นการค้นพบนะครับข้าวของวัตถุโบราณนะครับหลังจากนี้ก็ได้มีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่าข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณนี้นะครับมีอายุการใช้งานนะครับผ่านมาแล้วกี่ปีแล้วคาดว่าเป็นในสมัยไหนนะครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากลาไปผมมีข่าวฝากพยากรณ์อากาศกัน 1-2 วันนี้จังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออกบ้านเราอากาศจะเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆผมดีกว่าครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และหมอกหนาบางพื้นที่ ประชาชนบริเวณดังกล่าวรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาด้วยครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน อากาศเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราด อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวไมนิวของเราประจำวันนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมข่าวของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบรายการ วันนี้กระผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าวไมนิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 20 จันทบุรี รับสมัครนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ 44 จัตุจัตตารีสโมวุฒิยาน ความเจริญแห่งความรู้ เรียนฟรีหลักสูตรครูสมาธิ โดยพระธรรมมงคลยาน หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล หลักสูตร 6 เดือน เรียนวันเสาร์อาทิตย์ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยสมัครด้วยตนเองที่สถาบันในวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ 20 ศูนย์พยาวิสูตรโกษา หลังโรบินสันจันทบุรี เริ่มปฐมนิเทศ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2562 เวลา 8 นาฬิกา ติดต่อสอบถาม 081-313-7676 093-124-8610 086-831-5525 และ 088-371-4467
ชีวิตยุคดิจิตอลก็มาพร้อมกับไลฟ์สไตล์แบบ mobile เรื่องไฟฟ้าก็ digital on mobile แล้วเช่นกันค่ะ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็รู้ได้ไว เพียงแค่ Touch PEA Mobile Application ผู้ใช้ไฟทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปได้ เพียงเข้าไปที่ Apple Store หรือ Google Play Store พิมพ์ค้นหาชื่อแอป PEA Mobile เลือกติดตั้ง แค่นี้ก็ได้แอปมาใช้แล้วค่ะสำหรับการสมัครใช้ครั้งแรก แค่บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขบัตรประชาชน และรอรับรหัส OTP ที่ส่งมาทาง SMS ผ่านสมาร์ทโฟน ป้อนรหัส OTP จากนั้นกดยอมรับข้อกำหนด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแอปนี้ก็มีฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้ค่ะ ตรวจสอบค่าไฟฟ้า แจ้งไฟฟ้าดับ เสนอแนะ ร้องเรียน สายด่วน จุดรับชำระ กิจกรรม ข่าวสาร สำหรับการตรวจดูค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ๆ ก็ touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน PEA Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ PEA Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไปไม่มีวันจะขัดใจขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอข ฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ